สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคลิปที่ 3 นะคะ คลิปนี้เป็นการสาธิตวิธีการต่อใบประกอบวิชาชีพนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ประกอบวิชาชีพครูนะคะ ส่วนคุณครูที่ประกอบวิชาชีพครูอยู่ณขณะนี้นะคะ สามารถเลื่อนไปดูคลิปก่อนหน้าได้นั่นเองนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับการต่อใบประกอบวิชาชีพนะคะ สามารถทักเพจนะคะ J.erry ได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะปักไว้นะคะ ก่อนอื่นเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ให้คุณครูนะคะไปที่เว็บไซต์ของครุสภานะคะ KSP นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะไปที่คำว่าสมัครสมาชิกใหม่นะคะ ทีนี้นะคะพอเข้ามาสู่ นะคะหน้านี้นะคะ ให้คุณครูอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นกดยอมรับเงื่อนไขนะคะทำการกรอกรายละเอียดข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ รหัสผ่านนะคะ ตั้งรหัสผ่านห้ามลืมนะคะ สามารถโน้ตไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีเมลนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็กรอกนะคะ เลขหลังบัตรประชาชนให้เรียบร้อย แล้วก็กดบันทึกนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็กลับเข้าสู่การเข้าสู่ระบบของเรานะคะ ก็จะมี เลขที่บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็รหัสผ่านที่ครูตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ ขออนุญาตล็อกอินเข้าสู่ระบบเลยนะคะ ในกรณีที่ลืมรหัสผ่านนะคะ ก็สามารถกดลืมรหัสผ่านได้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการสาธิตวิธีการต่อใบประกอบวิชาชีพนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ประกอบวิชาชีพครูนะคะ แล้วก็เป็นของใบอนุญาตครูชั้นต้นหรือว่า B-license นั่นเองนะคะให้ครูไปที่คำว่าใบอนุญาตนะคะ ยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตนะคะ แล้วก็เลือกประเภทใบอนุญาตของครูนะคะ ในที่นี้ก็จะสาธิตเป็น B-license นั่นเองนะคะ ทีนี้ให้ครู search หากลุ่มวิชาของครูนะคะ ในส่วนของเราเองก็จะเป็นในกลุ่มวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษานะคะก็จะเป็นเทคโนโลยีนะคะ ทีนี้ก็คลิกตรวจสอบได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เราจะหมดอายุนะคะในวันที่ 27 นะคะ เดือนเมษาเดือนหน้านั่นเองนะคะ ใกล้แล้วนะคะ แล้วก็ดำเนินการได้เลยนะคะ ทีนี้พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็สามารถ อัปโหลดรูปใหม่เข้าไปได้เลยนะคะ เราก็ดูนะคะว่ามีข้อมูลไหนที่เราต้องการแก้ไขหรือเปล่านะคะ มันจะมีเมนูตรงแก้ไขข้อมูลนั่นเองนะคะ บางทีหน้านี้อาจจะต้องเบลอนะคะ ต้องเบลอนิดนึงเพราะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนาะทีนี้มาสู่ขั้นตอนนะคะ การเลือกนะคะ สถานะปัจจุบันแน่นอนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อใบประกอบสำหรับคนที่ไม่ได้ประกอบวิชาชีพครูนะคะ ก็จะติ๊กคำว่าไม่ได้ประกอบวิชาชีพครูนะคะ ท่านครูที่ประกอบวิชาชีพครูนะคะ ก็จะเลือกประกอบวิชาชีพครู แล้วก็ใส่ตำแหน่งนะคะ สอนระดับอะไรประสบการณ์สอนนี่มันจะแยกกันจะมีคลิปหนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูนะคะสำหรับผู้ไม่ได้ประกอบวิชาชีพครูนะคะเขาให้เลือกกิจกรรมแล้วก็กรอกรายละเอียดเพียง1ข้อเท่านั้นนะคะคุณครูก็มาดูว่า1ใน3ข้อนี้ คุณครูเลือกอันไหนนะคะ เช่นข้อ1นะคะ ผ่านการอบรมความรู้มาตรฐานวิชาชีพนะคะ จรรยาบรรณของวิชาชีพที่ครุสภากำหนดหรือเปล่านะคะ หรือว่า2นะคะ ผ่านการทดสอบความรู้มาตรฐานวิชาชีพนะคะ จรรยาบรรณวิชาชีพที่ครุสภากำหนด หรือ3นะคะ ก็คือรอเข้ารับการอบรมหรือทดสอบความรู้นะคะ วิชาชีพจรรยาบรรณวิชาชีพของครุสภานะคะ ให้แล้วเสร็จนะคะ ภายใน 6 เดือนนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่3ก็จะเป็นการรับรองประพฤติตนตามจรรยาบรรณนะคะ ก็แน่นอนแล้วก็อ่านนิดนึงนะคะเราไม่เคยประพฤติเสื่อมเสียนะคะ ไม่เคยแน่นอนนะคะ ไม่ใช่คนไร้ความสามารถนะคะ แล้วก็ไม่เคยต้องโทษจำคุกนั่นเองนะคะทีนี้ มาสู่ขั้นตอนการแนบหลักฐานนะคะ ในส่วนของคนที่ไม่ได้ประกอบวิชาชีพนะคะ จะมีเอกสารอัพนะคะไม่มากนะคะ ก็จะมี1บัตรประชาชนนะคะ รูปถ่าย 1 นิ้วหน้าตรงนะคะ ไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่นตา แล้วพื้นหลังไม่มีลวดลายนะคะ ถ่ายไว้ไม่เกิน 6 เดือนนะคะ ที่สำคัญนะคะ รูปถ่ายจะต้องเป็นไฟล์ JPEG เท่านั้นนะคะ JPEG นะ ที่เหลือเป็น PDF นะคะ บางที ตัวฉันเองเจอคำถามนะคะสำหรับการอัพ เนี่ยก็คือทำไมอัพไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องดูว่าเราแนบเป็นไฟล์ตามที่เขากำหนดหรือเปล่า หรือว่าขนาดมันเกินอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้แนะนำคุณครูนะคะว่าให้ ทำเอกสารนะคะเป็นโฟลเดอร์ แล้วก็แปลงเอกสารให้เรียบร้อยเป็น PDF ให้เรียบร้อยเลยนะคะ มันจะง่ายนะคะ เวลาแนบนะคะ อันนี้ขออนุญาตแนบเลยนะคะ แนบภาพถ่าย รูปนะคะสักครู่นะคะ แล้วก็กดอัปโหลดให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมารูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายเป็นไฟล์ภาพเท่านั้นนะคะ แล้วต่อมานะคะ อันที่3ก็คือหลักฐานนะคะ หรือว่า transcript นั่นเองนะคะ transcript ของคุณครู ถ้าเรา เขาเรียกอะไรอะ เตรียมเอกสารนะคะ แล้วก็แปลงเป็นไฟล์ PDF ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อไว้แบบนี้มันจะอ่านง่ายนะคะ แล้วเราก็จะแบบ สามารถแบบอัปโหลดได้เลยอะไรเงี้ย ซึ่งสะดวกนะคะ ต่อไปวิทยาฐานะก็ โอเค ข้ามไปนะคะ ต่อไปหลักฐานที่ 2.1 ข้อ 1 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สำเนาปริญญาบัตรนะคะ ต้องดูดีๆนะทุกคนคุณครูนะคะ ต้องดูดีๆนิดนึงนะคะ ว่าต้องแนบเป็นไฟล์ PDF แล้วก็ไฮไลท์สำคัญเลยก็คือขนาดไม่เกิน 2 เมกนะคะ โอเค ทีนี้สมมติว่าอัพเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วไปดูสถานะไปเช็คสถานะแล้วเฮ้ยทำไมสถานะยังไม่ผ่านนะคะ ก็สามารถกลับมาดูที่เดิมนะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะตรวจเอกสารนะคะ แล้วก็หมายเหตุว่า เอกสารอะไรที่เราไม่สมบูรณ์แล้วเจ้าหน้าที่ต้องการขอเพิ่มนะคะ คุณครูก็อัพเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ แล้วก็รอตรวจสอบนิดนึง นะคะ ทีนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกและส่งคำขอได้นั่นเองนะคะ ยืนยันนะคะ เรียบร้อยนะคะ พอกดส่งเรียบร้อยแล้วให้พิมพ์ใบแจ้งชำระค่าธรรมเนียมนะคะ เพื่อไปจ่ายที่ธนาคารได้เลย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ การจ่ายเงินนะคะ มันจะมีช่วงเวลาของเขานะทุกคน คุณครูนะคะ อย่าลืมไปจ่ายเงินก่อนนะคะ ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยต้องตรวจเอกสารผ่านก่อนหรือเปล่าค่อยจ่ายเงินไม่นะคะ มันมีช่วงเวลาการจ่าย เพราะฉะนั้นไปจ่ายเงินก่อนได้เลย ยังไงเราก็ต้องต่ออยู่แล้วอะค่ะ จ่ายเงินก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีเวลาจ่ายอยู่เนาะ เขาจะให้เวลากี่วันเนาะจำไม่ได้นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ ยื่นคำขอวันนี้คือวันที่ 3 มีนานะคะ วันสุดท้ายของการจ่ายเงินคือวันที่ 17 เพราะฉะนั้นน่าจะประมาณกี่สัปดาห์เอ่ย มันจะมีช่วงเวลาจ่ายอยู่นะคะ อย่าลืมเด็ดขาดไปจ่ายเงินก่อนนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูล เวลาก็ประมาณ ให้กลมๆเลยเนาะ 7 ถึง 14 หรือมากกว่านั้นนะคะ มันอยู่ช่วงแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ คุณครูก็สามารถมาตรวจสอบสถานะได้นั่นเองนะคะ ตรวจสอบข้อมูลนะคะ การต่อใบอนุญาตนะคะ ก็ใส่เลขที่คำขอ ขออภัยค่ะ <laughs> ไม่ต้องกรอกนะ มันขึ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณครูลืมนะคะ ลืม พิมพ์ใบชำระเงินนะคะ ก็มาที่สถานะนี่แหละนะคะ มันก็จะมีให้คุณครูกดโหลดได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็สามารถตรวจสอบขั้นตอนแต่ละขั้นตอนได้นะคะ ว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ อยู่ในขั้นตอนไหนหรือเอกสารเราไม่เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเปิดดูได้นั่นเองนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะทุกคนประมาณ 7 ถึง 14 7 ถึง 14 หรือ 30 วันไม่แน่ใจนะคะ อยู่ที่การตรวจสอบไม่นับวันทำการ ขออภัยค่ะ ไม่นับวันหยุดนะคะ การตรวจเอกสาร ในส่วนของคุณครูท่านใดมีคำถามนะคะ สามารถ คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์หรือ บางทีคอมเมนต์มันอาจจะไม่แจ้งเตือนนะคะ บางครูสามารถทักเพจได้เลยนะคะเพจแฟนเพจอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ อาจจะมีคลิปดีๆนะคะ คลิปต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็กดหัวใจนะคะ สวัสดีค่ะ